รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Good morning everyone. Today we are going to learn about adverb of place. Adverb of place. Place. P L A C E อ่านว่า place place นะครับ adverb of place แน่นอนนะครับ พูดถึงเรื่อง place place ในที่นี้แปลว่าสถานที่นั่นเองนะครับ First of all, I want to tell you about adverb. It's many many adverb, and the last episode uh, I am to explain about the adverb of frequency, adverb of time. We are going to learn about adverb of place. วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับ adverb of place นะครับ นั่นคือคำกริยาวิเศษณ์ที่บ่งบอกถึงสถานที่นะครับ place ในที่นี้แปลว่าสถานที่นั่นเองนะครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับวิดีโอก่อนหน้านี้ที่ครูทำไป สอง วิดีโอแล้วเกี่ยวกับ adverb of frequency นะครับ เป็นการบ่งบอกถึงความถี่ว่าเราทำบ่อยแค่ไหน I always go to school. I sometimes go to school. I never go to school นะครับ ซึ่งความหมายของ adverb of frequency เป็นการบ่งบอกถึงว่าเราไปโรงเรียนบ่อยแค่ไหน บ่อยแค่ไหนในที่นี้แหละคือ adverb of frequency นะครับ adverb อีกอย่างหนึ่งคือ adverb of time เป็นกริยาวิเศษณ์ถึงบ่งบอกถึงเวลา ว่าเราทำสิ่งนี้เมื่อไหร่ yesterday ก็เมื่อวาน today ก็วันนี้ tomorrow ก็พรุ่งนี้นั่นเองนะครับ อันนี้คือ adverb of time ถ้าเกิดว่านักเรียนนะครับยังไม่ได้ดูเรื่องเกี่ยวกับ สอง adverb นี้ ให้นักเรียนย้อนชมได้ในวิดีโอของคุณครูนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับ คุณครูจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ adverb of place place ในที่นี้คือสถานที่นะครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณครูจะให้นักเรียนดูวิดีโอก่อนว่าเขาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ adverb of place นี่ยังไงนะครับ
Page eighty-four. Grammar. Read, listen, and read. Place adverbs. These are adverbs of place. They tell you about where someone is doing something. Outside, indoors, here, there, nearby, away, upstairs, downstairs.
They are making barbecues outside. You should stay indoors when there's a storm. Somebody saw a crocodile nearby. The blue bird flew away. Please come here and help me. When we get to the hotel, we will eat there. My little brother is learning to walk downstairs. Mom washed her hands and ran upstairs.
ในวิดีโอข้างต้นนะครับ พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ adverb of place นะครับ ในที่นี้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ they tell you about where เขาบ่งบอกว่า adverb of place เนี่ยบ่งบอกถึง where นะครับ W H E R E where ที่นี้คือที่ไหนนะครับ เราดังนั้นคำตอบนั้นก็ต้องเป็นสถานที่อยู่แล้วนะครับ Someone is doing something. Someone is doing something. คนบางคนทำอะไรไว้ที่ไหนนะครับอ้าวไว้ที่ไหนนั่นเองนะครับ ในวิดีโอนะครับเขาบ่งบอกถึง outside คำแรกคือคำว่า outside นะครับ outside แปลว่าข้างนอกนะครับ indoor indoor ในที่นี้แปลว่าในร่มก็ได้หรือว่าในบ้านก็ได้นะครับ here here แปลว่าที่นี่ there there แปลว่าที่นั่นคำต่อไปนะครับ nearby nearby คำนี้อ่านว่า nearby นะครับ nearby แปลว่าใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆนั่นเอง away away แปลว่าห่างออกไปนะครับ away แปลว่าห่างออกไป upstairs upstairs แปลว่าชั้นบนคำต่อไปคำสุดท้ายในวิดีโอนะครับคำว่า downstairs downstairs แปลว่าชั้นล่างนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมี adverb of place อื่นๆ ได้อีกมากมายนะครับ เช่นคำว่าสถานที่ทั่วไป at school, at hotel, at hospital, at police station, at home อย่างนี้ก็สามารถเป็น adverb of place ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เช่นอย่างอาคารนะครับ อาคารในที่นี้อาคารภาษาอังกฤษคือคำว่า building นะครับ ชั้นแรกนะครับ ชั้นแรกของอาคารนะครับ เราเรียกว่า first floor First floor ชั้นที่ สอง ก็คือ second floor ชั้นที่ สาม คือ third floor ชั้นที่ สี่ ก็คือ fourth floor ชั้นที่ ห้า ก็คือ fifth floor และเรื่อยๆนะครับ ถ้าชั้นบนสุดเขาเรียกว่า top floor นะครับ ส่วนชั้นล่างสุดนะครับ ชั้นล่างสุดในที่นี้คือชั้นใต้ดินนะครับ มันมีคำว่า G floor G floor ในที่นี้คือ ground นั่นเอง ground floor คือชั้นล่างนั่นเอง อันนี้เรื่องเกี่ยวกับชั้นของ building นั่นเอง ชั้นของอาคารนั่นเองนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างในวิดีโอกันก่อนนะครับ ตัวอย่างข้อแรก They are making barbecue outside. They are making barbecue outside นะครับ They แปลว่าพวกเขานะครับ They แปลว่าพวกเขากำลังปิ้งย่างบาร์บีคิว outside นอกบ้านนั่นเองนะครับ พวกเขากำลังปิ้งย่างบาร์บีคิวนอกบ้านนั่นเองนะครับ ซึ่งในประโยคนี้นะครับ มันจะมีคำคำหนึ่งนะครับที่เป็น adverb of place นั่นเองนะครับ นั่นก็คือคำว่า outside outside นั่นเองนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ ตัวอย่างต่อไป You should stay indoor. You should stay indoor when there is a storm. You should stay indoor when there is a storm. คุณควรอยู่ในบ้านนะครับ when เมื่อพายุมานะครับ เมื่อพายุมาเราก็ควรอยู่ในบ้านนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ ตัวอย่างที่ สาม นะครับ Somebody saw a crocodile nearby นะครับ Somebody saw a crocodile nearby นะครับ Somebody แปลว่ามีคนนะครับ มีคนพบเห็นจระเข้กี่ตัวครับ a crocodile แปลว่า หนึ่ง ตัวนะครับ nearby อยู่ใกล้ๆนั่นเองนะครับ มีคนพบเห็นจระเข้หนึ่งตัวอยู่ใกล้ๆนี้นั่นเองนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ ตัวอย่างที่ สี่ นะครับ The blue bird flew away. The blue bird flew away นะครับ นกสีฟ้าบินห่างออกไปนะครับ นกสีฟ้าบินห่างออกไป ในที่นี้สังเกตเห็นนะครับ มีคำ adverb of place อยู่หนึ่งตัว นั่นก็คือคำว่า away นะครับ บินห่างออกไป ห่างออกไปนะครับ away ตัวอย่างต่อไปนะครับ Please come here. Please come here and help me. Please come here and help me นะครับ Please come here นะครับ มานี่ มานี่นะครับ come here แปลว่ามาที่นี่นะครับ and help me แล้วก็ช่วยฉันด้วยนะครับ help me นะครับ ในที่นี้นะครับ สังเกตเห็นนะครับ adverb of place นี้อาจจะอยู่กลางประโยคนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับจำไว้เลยนะครับ adverb of place นะครับ มักจะอยู่หลังประโยคนะครับ จะอยู่หน้าประโยคก็ได้ หรือจะอยู่กลางประโยคก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ adverb of place จะอยู่หลังประโยคนั่นเองนะครับ When we get to the hotel, we will eat there. When we get to the hotel, we will eat there นะครับ เมื่อเราไปถึงโรงแรมนะครับ เราก็จะกินที่นั่นนะครับ เมื่อเราไปถึงโรงแรมเราก็จะกินอาหารที่นั่นนะครับ สังเกตเห็นนะครับในประโยคนี้นะครับมีคำว่า adverb of place อยู่หนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือคำว่า there there ในที่นี้แปลว่าที่นั่นนั่นเองนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ My little brother is learning to walk downstairs นะครับ น้องชายคนเล็กของฉันกำลังหัดเกี่ยวกับกำลังหัดเดินลงบันไดนั่นเองนะครับ ตัวอย่างสุดท้ายในที่นี้นะครับก็คือ Mom wash her hand and ran upstairs นะครับ แม่ล้างมือของเขาแล้วก็วิ่งไปที่ upstairs ชั้นบนนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับคือตัวอย่างของ adverb of place นั่นเองนะครับ ลำดับต่อไปนี้นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการใช้ adverb of place ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ
Page eighty-five. Grammar. Place adverbs. Expand. Here are more examples of how to use the place adverbs. Outside. It is sunny outside. Dad likes to run outside. Indoors. Can plants grow indoors? When it rains, we play indoors. Here. May I sit here? I want to eat here. There. We'll go there tomorrow. Please don't litter there. Nearby. There is a cafe nearby. Is your house nearby? Away. Go away. She is away on holiday. Upstairs. He's sleeping upstairs. I am going upstairs. Downstairs. She will come downstairs. I will see you downstairs.
โอเคนะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับ เราได้ดูวิดีโอแล้วนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการใช้ adverb of place ต่างๆนะครับ ซึ่งเขาจะยกตัวอย่าง situation มาสถานการณ์ต่างๆมานะครับ บางบางคำนะครับ เราสามารถแต่งประโยคได้อีกแบบหนึ่งนะครับ และบางครั้งเราสามารถแต่งประโยคได้อีกแบบหนึ่งเลยนะครับ ในคำคำเดียวกันนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นตัวอย่างของ adverb of place นั่นเองนะครับ เป็นคำกริยาวิเศษที่บ่งบอกถึง place นะครับ สถานที่นั่นเองนะครับ Okay, in the finally, I want to you open worksheet, workbook, uh, workbook on page sixty-eight. ในหน้า หกสิบแปด นะครับ เราจะพบเกี่ยวกับ circle the place adverb นะครับ ให้เราวงกลมนะครับคำที่เป็น adverb of place ต่างๆ ให้เราวงกลมก่อนนะครับ ว่าคำไหนนะครับเป็นคำ adverb นะครับ ถ้าเกิดว่าใครทำไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครทำไม่ได้ให้นักเรียนย้อนดูคลิปวิดีโอที่ครูได้ยกตัวอย่างเมื่อข้างต้นนะครับ จากนั้นถ้าเกิดว่าในคำทั้งหมดนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคำ adverb of place นะครับ ให้นักเรียน circle circle ในที่นี้คือวงกลมนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ข้างล่าง ข้างล่างกันบ้างนะครับ ให้เรา look at the picture look at the picture นะครับ and write adverb of place and write adverb of place ให้เราดูรูปภาพนะครับ จากนั้นให้เราแต่งประโยคโดยใช้ adverb of place ลงไปนะครับ เช่นนะครับ The children are playing football จุดๆๆในจุดๆๆในที่นี้คือ outside นั่นเองนะครับ outside เราก็ใช้คำว่า outside นั่นเองนะครับ ขยับไปที่หน้าต่อไปนะครับ หน้า sixty-nine sixty-nine หน้า หกสิบเก้า นะครับ ในหน้า หกสิบเก้า นะครับ เขาบอกว่า let's make sentence longer with place adverb insert adverb where you see star marks นะครับ ให้เราดูนะครับ ให้เราดูประโยครูปแบบของประโยคนะครับ จากนั้นให้เราสังเกตที่ star นะครับ นั่นก็คือดาวนะครับ ให้เราเลือกใส่ adverb of place ที่ดาวนะครับลงไป เช่นข้อหนึ่งนะครับ ให้เราเลือกใช้คำทั้งหมด เจ็ด คำข้างบนนะครับ ให้เราเลือกใช้ทั้งหมด เจ็ด คำข้างบน มาใส่ลงไปในประโยคทั้ง เจ็ด นะครับ ตัวอย่างข้อหนึ่งนะครับ เห็นสังเกตเห็นนะครับ ดาวอยู่ตรงกลาง ระหว่าง the dog ran นะครับ because it saw a bird นะครับ ในที่นี้หมากำลังวิ่งอยู่นะครับในเอ่อเพราะว่านกบินนะครับ เพราะว่าเห็นนกบินนั่นเองนะครับ ในที่นี้เเราก็ใส่ตรงนี้คำว่า outside นั่นเอง The dog ran the dog ran outside because it saw a bird นะครับ หมาวิ่งข้างนอกนะครับ เพราะว่าเห็นนกกำลังบินอยู่นะครับครูจะยกตัวอย่างให้ข้อสองนะครับ Mom is sleeping จากนั้นเห็นดาวนะครับ หลังเห็นดาวเนี่ยเราจะใช้คำ adverb of place ตัวไหนนะครับ นั่นก็คือ Mom is sleeping indoor นะครับ แม่กำลังนอนอยู่ในบ้านนั่นเองนะครับ ให้เราทำข้อ สาม ข้อ สี่ ข้อ ห้า ข้อ หก และข้อ เจ็ด นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ท้ายคลิปวันนี้นะครับ คุณครูจะให้นักเรียนแต่งประโยค หนึ่ง ประโยคนะครับ ให้มีคำว่า adverb of place นั่นเองนะครับ ให้นักเรียนแต่งประโยค หนึ่ง ประโยคนะครับ ไม่ต้องเอาจากแบบฝึก ไม่ต้องเอาจากตัวอย่างที่ครูได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ ให้นักเรียนทำนะครับประโยคข้างนอกมานะครับ แล้วคอมเมนต์ในช่อง YouTube ครูจะให้คะแนน ห้า คะแนนด้วยกันนะครับ ให้เราพิมพ์ หนึ่ง ประโยคที่มีคำว่า adverb of place ลงไป จากนั้น slash ด้วยชื่อนะครับ แล้วก็ your classroom ชั้นเรียนนะครับ แล้วก็เลขที่ลงไปด้วยนะครับ แล้วคุณครูจะให้คะแนนในส่วนนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูก็ต้องขอจบการสอนนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ adverb of place เพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งจะบอกว่าวันนี้ง่ายๆมากๆนะครับ เราเรียนนะครับเรื่อง สาม adverb แล้วนะครับ adverb of place adverb of frequency และก็ adverb of time นะครับสำหรับวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
だんだん大きくなる、だんだん近くなる、だんだん恥ずかしくなる。